บิลค่าโทรศัพท์เรียกเก็บเดือนนี้ทำไมแพงจัง โทรแค่จิ๊บจิ๊บเอง คลื่นไม่ชัด สายหลุดบ่อย ไหนว่าชัดทุกเครือข่ายไง ไหนบอกว่าอินเทอร์เน็ต high speed ช้าก็ช้า หลุดก็บ่อย
เสียงเรียกร้องของคุณจะไม่ใช่เสียงนกเสียงกาอีกต่อไป ถ้าคุณประสบปัญหาจากการใช้บริการโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต ร้องเรียนผู้ให้บริการ หรือสถาบันคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม โทร ศูนย์ สอง หก สาม สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อย่าเสียเวลาส่ง เอส เอ็ม เอส มากวนใจเลยค่ะ เพราะวันนี้เด็กไทยรู้แล้วว่า เอส เอ็ม เอส ชวนโหลดรูป โหลดเพลงบอกว่าฟรีฟรีไม่จริงหรอก ชวนส่ง เอส เอ็ม เอส ลุ้นโชครางวัลใหญ่ ไม่มีทางได้หรอก ชวนดูดวง ชวนหาเพื่อน อุ้ย เปลืองตังค์ทั้งนั้น เรื่องพวกนี้เด็กไทยรู้ทันหมดแล้วค่ะ อย่ามาหลอกเด็ก
สถาบันคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมสนับสนุนเด็กไทยใช้โทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตอย่างเท่าทัน
บอกว่าแจกซิมฟรีแต่ก็ยังมาเก็บเงินรายเดือน
เงินยังเหลือแต่โทรออกไม่ได้ บอกว่าวันหมด
เอส เอ็ม เอส ก็ดังอยู่นั่นแหละไม่รู้เวลาเวลา
เชิญให้ทดลองใช้ แต่มาเรียกเก็บเงินทีหลัง
ยังมีอีกเยอะบอกเท่าไหร่ก็ไม่หมด
สารพัดสารพันปัญหาการใช้โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตที่คุณได้รู้ได้เห็น คุณมีสิทธิ์ร้องเรียนผู้ให้บริการ หรือร้องเรียนที่สถาบันคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม โทร ศูนย์ สอง หก สาม สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์